ต่อกับงานบุญค่ะงานของกู้ภัยใจพระสุดหล่อคนนี้พี่บิณฑ์
ค่ะ
บรรลือฤทธิ์ค่ะ
จ้ะ
ไปรอบนี้อย่างที่ทราบนะคะอยู่อุบลเนี่ยปักหลักอยู่แล้ว
โอ้
พาสามหนุ่มหล่อไปด้วยดิฉันนึกกรี๊ดเลยหล่อทั้ง
อุ๊ยหล่อทั้งลำเออ
อืม
ลำสามพระเอกคุณเข้มหัสวียูโรแล้วก็คุณเบนสันติราชเขาเป็นเพื่อนสนิทกันคุณผู้ชมไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่อุบลค่ะไปตามครัวเรือน700ครัวเรือนค่ะ
จ้ะ
นำถุงยังชีพลงเรือไปช่วยแบบนี้อยากให้ดูถุงยังชีพอันหนึ่งสีชมพูปิ๊ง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 พิงพิงมาเลย
ของใครอะไหนอะอ๋อ
นี่อันนี้มาจากบ้านแฟนคลับเขายูโรกับพิงพลอย
ค่ะ
ส่งมาให้น้องพิงพลอยติดถ่ายละครไม่ได้มาเขาก็ส่งใจมาแบบนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมียอดบริจาคบ้านเข้มมุกนะคะบ้านยูพิงอีก 100,000 บาท
อืม
นับเป็นกำลังใจที่คนบันเทิงส่งตรงให้เลยนะคะนอกจากความช่วยเหลือเรื่องถุงยังชีพแล้วสิ่งที่เรามักคุ้นตาก็คือการช่วยเหลือของพี่บินนะคะต่อแถวรับเงิน 1,000 บาทแบบนี้เลย
ค่ะ
ที่เราช่วยซื้อทรงซื้อเสื้อไปเนี่ยก็เอาไปแจกหมดค่ะจบ part ความช่วยเหลือมาดู part entertain กันบ้างคุณผู้ชมค่ะสามพระเอกขึ้นเวที
ค่ะ
ความทุลักทุเลนะคะเพดานมันจะเตี้ยๆนิดนึงนะคะ
<laughs> อา
ตัวสูงล่ำหล่อทุกคนไง
ใช่สูงล่ำนะคะก็ร้องไปคุณผู้ชมก็ต้องดูไปมันจะทะลุหัวทะลุผ้าใบหรือเปล่าค่ะลีลาเนี่ยโอ้ยได้ดูจริงๆคนหล่อทำอะไรก็เลิศไปชมภาพค่ะ
ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพลอ รวมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแรเลี้ยว
นะคะเรียกว่าสนุกจริงๆค่ะคือน้ำท่วมมันเครียดอยู่แล้วบางคนแบบอุบลเนี่ยท่วมหลายเป็นเดือนน่ะแต่พอเรา
โอ้โฮมันมากเลยอะ จ้ะ
เกินเดือนแล้ว
ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นแบบหนุ่มหล่อๆไปขนาดนี้คุณผู้ชม
อืม อืมอา
มันสื่นใจหลายอีหลี
ใช่มันบอกว่าดีใจมันสนุกสนาน
คักอีหลี แล้วเข้มน่ะเนาะเพิ่นแบบใหญ่โตคักอีหลีแบบ
อ๋อ
อะไรตัวโตตัวใหญ่ตัว
เดี๋ยวๆ
ไม่
โต
ๆๆใหญ่โตคืออะไรเดี๋ยวก่อน
เต็นท์มันใหญ่โตอุ้ยความช่วยเหลือมันทั่วถึงค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ อืม ค่ะ